สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเสื้อคอกลมกระดุมหน้าคอจีนกระดุมหน้าแบบนี้นะคะคุณลูกค้าลายสีเชโกนะคะลาย ดอกซากุระแล้วก็ปักนกน้อยๆตรงนี้นะคะตัวนี้แม่ค้าเรียกว่าปักดอกซากุระนะคะแบบนี้เลยเป็นคอกลมแขน3ส่วนนะคะมาแล้วนะจ๊ะมาแล้วมาเพิ่มนะคะคุณลูกค้าลูกค้าท่านใดที่คราวที่แล้วพลาดไปคราวนี้มาเลยนะจ๊ะมาเลยจ้ะมีตั้งแต่ไซส์38 40 42 44 46 48 50เลยนะคะตัวนี้ทำจนถึงไซส์50เลยมีไซส์38ไปจนถึงไซส์50จ้ะสีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีเชโกจ้ะรอบนี้นะคะน้องมาพร้อมเพื่อนนะคะมาพร้อมเพื่อนอีก 3-4 ลายคุณลูกค้าจ๋านะมีตั้งแต่ไซส์38ไปจนถึงไซส์50เลยจ้ะลายนี้เรียกว่าลายดอกซากุระนะคะตัวเสื้อจะเป็นลินินเชโกค่ะแล้วก็แขน3ส่วนแบบนี้นะคะเป็นลินินแท้แบบนี้เลยด้านข้างก็แหวกเหมือนเดิมค่ะแบบนี้นะคะเป็นกระดุมหน้าคือท่านใดที่ชอบกระดุมหน้าเชิญได้เลยนะจ๊ะตัวนี้ ทำมาตอนนี้ ทำมาตอนนี้ประมาณ4ลายคุณลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าดูท้ายคลิปนะคะทำตั้งแต่ไซส์38ไปจนถึงไซส์50เลยนะคะเวลาลูกค้าสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อลินินเชโกลายดอกซากุระนะจ๊ะก็จะได้เป็นรุ่นนี้ ราคาตัวละ990 บาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50 บาทก็จะเป็นยอดเก็บ 1,000 กับ40 บาทนะคะแต่ถ้าไซส์48กับ50ขออนุญาตอยู่ที่ 1,100 บาทและถ้าไซส์48กับ50ความยาวของเสื้อก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าไซส์38 40 42 44 46ความยาวอยู่ที่23ถึง24 นิ้วแบบนี้คุณลูกค้าเผื่อเราชอบใส่กับกางเกงหรือใส่กับผ้าถุงอย่างนี้นะคะแต่ถ้าไซส์48 50นะความยาวก็จะเพิ่มอยู่ที่ 25-26 นิ้วนะสินค้ามาตรฐานค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าเรื่องความยาวไม่ต้องกลัวเลยนะคะจะใส่สวยทุกตัวเลยคุณลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าส่งสีให้ดูท้ายคลิปนะจ๊ะลูกค้าดูสีให้ครบเลยจ้ะชอบสีไหนสั่งได้นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ